สวัสดีค่ะ สะพานบุญรามอินทราปากซอยหนึ่งร้อยเก้า วันนี้มีสินค้าเข้ามาใหม่นะคะ ลูกค้าสั่งครอบไตร ห้า ชิ้นค่ะ โดยมีประธานหลักเป็นสีชมพูค่ะ แล้วก็รองประธานเป็นสีเขียวครีมนะคะ แล้วก็มีครอบไตรแบนค่ะ เป็นบริวารอีกสอง รวมเป็นห้านะคะ รายละเอียดงานตามนี้ซูมให้ดูใกล้ๆนะคะ โดยของประธานเป็นผู้หญิงผู้ถือนะคะ ก็เลยเลือกเป็นสีชมพูค่ะ แล้วก็ตัดด้วยสีขาวเขียวครีมนะคะ ประมาณนี้นะคะสำหรับไตรของรองประธานค่ะ ส่วนครอบไตรแบนสองอันลูกค้าเลือกเป็นโทนชมพูค่ะ มาดูเนื้องานใกล้ๆกันเลยนะคะ ถ่ายรูปด้านบนของสินค้าให้ดูนะคะ ทั้งไตรหลัก ไตรรอง และไตรแบนค่ะ ตามรูปนี้เลย สามารถสั่งทำได้ทุกสีนะคะ ตามสีวันเกิดของเจ้าภาพ หรือว่าถ้าเป็นงานบวชก็สีวันเกิดของนาคได้นะคะ แต่ว่าอันนี้เป็นงานทอดกฐินนะคะ มาดูเนื้องานใกล้ๆนะคะ ของไตรองค์ประธานหลักองค์กฐินค่ะ ดอกไม้ก็จะละเอียดนะคะ แบบนี้เลยค่ะ เนื้องานของประธานกับของรองประธานก็จะคล้ายๆกันนะคะ แต่ดีเทลงานของประธานจะสวยงามมีรายละเอียดเยอะกว่าค่ะ ต่อไปเดี๋ยวมาดูของรองประธานบ้างนะคะ ลักษณะงานจะคล้ายๆกับของประธานนะคะ แต่การเดินเส้นและลายดอกไม้นะคะ ดีเทลจะน้อยกว่าค่ะ ราคาก็จะถูกกว่านะคะ ต่อไปเดี๋ยวมาดูไตรแบนกันบ้างนะคะ ไตรแบนก็ลักษณะแบบนี้นะคะ เรียบง่ายไม่มีอะไรอยู่ข้างบนค่ะ สำหรับเป็นไตรบริวารกฐินค่ะ บางคนก็จัดอีกสไตล์หนึ่งเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะคะ ที่เขาจะเอาไตรหลักนะคะ แล้วก็เอาไตรแบนเนี่ยเป็นไตรรองค่ะ มาดูกันเลยนะคะ เป็นลักษณะแบบลูกค้าท่านนี้นะคะ สั่งทั้งหมด สาม ไตรค่ะ มีประธานหนึ่ง แล้วก็รองประธานสองนะคะ โดยใช้ไตรแบนค่ะ แบบนี้เลยนะคะ และที่ร้านเราก็มีช่างอีกคนนึงด้วยนะคะ ที่เขาทำเป็นไตรแบนรุ่นถูกค่ะ โดยใช้ดอกรักนะคะ เป็นเนื้องานแบบนี้ เดี๋ยวถ่ายให้ดูค่ะ ราคารุ่นนี้ก็จะซอฟต์ลงมาเบาๆกว่ารุ่นแรกๆนะคะ ช่างคนนี้ก็สั่งได้ทุกสีเช่นกันค่ะ ต่อไปพามาดูช่างอีกคนนึงค่ะ เป็นไตรแบนที่สวยมากเลยนะคะ ภูมิใจนำเสนอมากค่ะ เป็นสีโทนมินิมอลค่ะ ดีเทลงานของช่างคนนี้ก็จะละเอียดยิบเลยนะคะ แล้วก็มีความประณีตสูงมากเลย สั่งล่วงหน้านานหน่อยนะคะ อันนี้ลูกค้าสั่งเป็นโทนแบบสีครีมทั้งหมดเลยค่ะ สำหรับท่านที่สนใจสินค้าร้านสะพานบุญ สามารถดูราคาสินค้าทั้งร้านทุกชิ้นได้ที่หน้าเว็บไซต์ร้านเลยนะคะ สะกดตามนี้ค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท สะพานบุญหนึ่งศูนย์เก้า ดอท คอม ค่ะ ส่วนการสั่งซื้อหรือสอบถามสินค้าเพิ่มเติมนะคะ ทักกันเข้ามาที่ line ร้านค่ะ line Official สะกดตามนี้นะคะ แอทสะพานบุญหนึ่งศูนย์เก้า ค่ะ ร้านสะพานบุญอยู่ริมถนนรามอินทราปากซอย หนึ่งร้อยเก้า นะคะ ร้านเปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์ แปดโมงเช้าถึง หกโมงเย็น ร้านหยุดทุกวันอาทิตย์ค่ะ เบอร์โทรร้านตามนี้นะคะ ศูนย์ แปด เก้า หก แปด เก้า หนึ่ง สี่ หก ห้า ค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมคลิปวิดีโอจากทางร้านเรานะคะ คลิปหน้าถ้ามีสินค้าอะไรใหม่ๆน่าสนใจ จะเก็บภาพเก็บบันทึกวิดีโอมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยค่ะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ